สวัสดีปีใหม่ลูกเพจทุกคนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ไม่ ไม่อวยพรอะไรมากเลย ไม่แนะนำอะไรมากเลย แค่ขอให้รถผ่านไปเบาๆแค่นั้นก็พอ อย่างเดียวที่อยากจะขอให้กับหัวใจตัวเอง และก็หัวใจของลูกเพจทุกคน ขอให้มีความสุขมากๆ ความสุขนี้ไม่ได้ความสุขฉาบฉวย แต่เป็นความสุขที่แท้จริง ความสุขที่ไม่ใช่ความคาดหวังของใคร แต่เป็นความตั้งใจและเป้าหมายของชีวิตเราจริงๆ ขอให้รู้สึกตัว ขอให้รู้สึกตัว ขอให้รู้สึกตัวเยอะๆ มากๆขึ้นกว่าปีนี้ ปีหน้าขอให้เป็นปีของทุกคน สวัสดีปีใหม่ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
Happy New Year สวัสดีปีใหม่ลูกเพจอีเต้ยอีจันทุกคนนะคะผมขอให้อ่าปีเป็นปีที่ดีของทุกคน ปีที่ผ่านมาดีอยู่แล้ว ปีต่อไปก็ขอให้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นทุกปีนะครับ ขอให้ทุกคนดูแลเรื่องสุขภาพเป็นสำคัญนะครับ ขอให้เอ่อมีรอยยิ้มมีความสุขแล้วก็สุขภาพที่ดีนะครับ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ
สวัสดีลูกเพจอีเต้ยอีจันทุกคนนะครับ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนประสบแต่โชคชัยชัยโย และปีหน้าเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมยังอยู่ที่เดิมช่องเดิมอมรินทร์ เอช ดี สามสิบสี่ ครับผม
สวัสดีครับลูกเพจอีเต้ยอีจันครับ ปีนี้ขอให้สุขภาพแข็งแรง ใครจะเดินทางก็ขอให้ปลอดภัยนะครับ
Happy New Year ค่ะลูกเพจทุกคนขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดี เป็นปีที่มีแต่ความสุขนะคะ ขอให้ลูกเพจอยู่กับอีเต้ยจันเป็นนานๆ รักน้อยๆแต่รักนานๆ แต่รักมากๆก็ได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดทุกปีค่ะ สุขสันต์วันปีใหม่ สุขภาพแข็งแรง มีความสุขมากๆค่ะ
สวัสดีปีใหม่ลูกเพจทุกคนด้วยนะครับ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ขอให้อะไรสิ่งที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไว้ในปีเก่า แล้วก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆในปีใหม่นะครับสุขสันต์วันปีใหม่ครับ
Happy New Year นะคะ ลูกเพจปีใหม่นี้นะคะ ขอให้ทุกๆเรื่องที่เดินทางเข้ามาหาลูกเพจ ทุกๆคนที่เดินเข้ามาใกล้ลูกเพจนะคะ เป็นสิ่งที่ดีเป็นคนที่ดีพบเจอแต่เรื่องราวดีๆนะคะ เรื่องที่ไม่ดีขอให้ทิ้งไว้ในปีเก่าแล้วเริ่มต้นใหม่กันนะคะ ขอให้ลูกเพจทุกคนอยู่กับอีเต้ยอีจันแบบนี้ไปนานๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีปีใหม่ลูกเพจอีเต้ยอีจันนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะคะ ขอให้เป็นปีทองทั้งของลูกเพจแล้วก็ทางอีเต้ยอีจันด้วยนะคะ เดินทางปลอดภัยกันทั้งปี แล้วก็มีวันดีๆทั้งปีนะคะ สวัสดีค่ะ